ขอบคุณวันที่ 20 ขอบคุณฉันที่ไม่ยอมแพ้ แม้ไม่มีใครรู้ว่าเหนื่อยแค่ไหน วันนี้ ฉันแค่อยากขอบคุณตัวเอง คนที่พยายามอยู่ แม้ไม่มีใครสนใจ คนที่ตื่นขึ้นมาทุกวัน พร้อมสู้กับความเงียบ ความกดดัน และความไม่แน่นอน ไม่มีใครรู้ว่าฉันเหนื่อยแค่ไหน ไม่มีใครรู้ว่าฉันเคยร้องไห้กับตัวเองมากี่คืนแล้ว ไม่มีใครรู้ว่าฉันต้องแบกอะไรไว้บ้าง ในหัวใจเงียบๆดวงนี้ ตั้งแต่วันนี้ ฉันไม่ต้องการให้ใครรู้แล้ว เพราะฉันรู้เอง และฉันขอขอบคุณตัวเองจากใจจริง ขอบคุณที่ยังเดินต่อ ขอบคุณที่ยังเชื่อ ขอบคุณที่ไม่ทิ้งความฝันไปกลางทาง วันนี้ฉันกอดหัวใจของฉันไว้แน่นๆ อย่างสง่างามแม้ผ่านพายุมามากมาย